นะครับ แล้วก็ทำให้เธอได้เรียนรู้ว่าบางทีอาหารและความหิวมันเป็นมากกว่าแค่เรื่องของการทำให้ท้องอิ่ม
อืมครับเป็นเป็นหนังแนว suspense and drama ใช่ไหมครับ
เป็น thriller ดราม่า
Thriller drama
ครับครับแอคชั่นด้วยครับ
อ้าว
ครับครับ
ครบทุกอย่างนะฮะ
หลายแนวฮะหลายแนว
แรงบันดาลใจ
comedy นิดๆด้วย
comedy ด้วยมีด้วยครบทุกอย่างนะฮะ
แล้วก็โรแมนติกนิดนึง
โอ้เอาให้ครบไปเลยนะฮะ
ครบรส
คุ้มค่าในหนังเรื่องเดียวนะฮะถามถึงแรงบันดาลใจในการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
ก็จริงๆอาหารในประเทศไทยมีอาหารหลายแบบครับผมว่าหลายรูปแบบหลายรสชาตินะครับแล้วก็หลายระดับนะครับมีตั้งแต่อาหารถูกอาหารแพงอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาหารมันก็มีคนที่เกี่ยวข้องกับอาหารอยู่นะครับก็มีทั้งคนทำนะครับที่อยู่ทำสตรีทฟู้ดนะครับในฝั่งอีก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 คลาสหนึ่งก็เป็นคนที่ทำ fine dining อะไรเงี้ยครับเราจะเห็นว่าในแง่ตัวอาหารมันเองมันก็มีทั้งลำดับขั้นนะครับคนที่ทำก็มีลำดับขั้น
ครับ
คนที่กินก็มีลำดับขั้นเหมือนกัน
อืม
มันก็เป็นความพยายามที่จะเล่าเรื่องความรู้สึกสามอย่างนี่แหละครับนะครับเพื่อที่จะทำออกมาให้มันเป็นเป็นหนังอะไรเงี้ยครับ
อืมพูดถึงชื่อนะฮะก็คือ Hunger แน่นอนแปลว่าความหิวนะฮะก็สามารถแปลได้เป็นเป็นหลายความหมายหลายหลายมิตินะฮะทำไมถึงเลือกความหิวเป็นเป็นเรื่องหลักของเรื่องครับ
ก็จริงๆคุยกันนะว่าจะทำหนังอาหารจริงๆแล้วเหมือนกับเอาอาหารมาเป็นมาบังหน้าด้วยซ้ำไปแต่จริงๆเราอยากจะพูดเรื่องความหิวของคนมากกว่าเพราะว่าเอาจริงๆเหมือนกับว่ามนุษย์เรามันมีความหิวในหลากระดับอะฮะถ้าสมมุติว่าไว้เออคุณมีรายได้ระดับหนึ่งอาหารมันก็อาจจะไว้สำหรับ fulfill ให้ท้องอิ่มแต่ว่าพอคุณมี power หรือรายได้อีกระดับหนึ่งบางทีมันเราต้องการสิ่งที่จะทำให้ตัวเองอิ่มในอีกระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมก็จะหิวได้หลายแบบนะครับผมถามถึงเรื่องของของอาหารนะคือก็เราช่วงหลังเราก็จะเห็นว่ามีเรื่องของหนังแล้วก็รายการต่างๆที่เกี่ยวกับอาหารค่อนข้างจะเยอะนะครับถามถึงความแตกต่างนะฮะใน Hunger คนหิวเกมกระหายกับเรื่องอื่นๆครับ
จริงๆมันเป็นหนังอาหารก็จริงครับเพียงแต่ว่าเราพยายามที่จะเล่าเรื่องผ่าน character นะครับจริงๆจริงๆจริงๆเราใช้เหมือนที่พี่เดชพูดไปนะครับว่าเราใช้อาหารเป็นแค่ตัวที่เราดึงคนเข้าไปสู่เรื่องราวที่แท้จริงเท่านั้นนะครับจริงๆมันก็มีเรื่องราวดราม่ามากมายที่เราเล่าผ่านตัวละครอย่างออยหรืออย่างเชฟพอครับ
ครับ
นะครับผมว่าผมว่านั่นคือสิ่งที่แตกต่างว่ามันไม่ใช่รายการทำอาหารมันไม่ใช่เป็นการเอาชนะว่าใครทำอาหารเก่งกว่าหรือว่าด้อยกว่าอร่อยกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งที่ภาพยนตร์พยายามที่จะนำเสนอมันมีเรื่องราวอะไรมากไปกว่านั้นนะครับเดี๋ยวก็ต้อง ลองดูกันครับ
ครับผมสกูพี่โดมพูดถึงตัวตัว character นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณปีเตอร์หรือว่าหรือว่าคุณกันครับ
ครับ
มีการเขียนบทแล้วก็ออกแบบเพื่อสองคนนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมฮะ
จริงๆก็เอ่อไม่ได้ไม่ได้เริ่มจากว่าใครจะเล่นก่อนนะ ก็ก็คือเขียนตัวละครขึ้นมาก่อนแต่ว่า ตั้งแต่เขียนเสร็จใหม่ๆเราก็คุยกันแล้วฮะว่าว่าใครจะมาเล่นเป็นบทไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
ครับผม
จริงๆทั้งสามคนนี้ก็อยู่ใน list แรกๆเลยตั้งแต่ตั้งแต่เขียนเสร็จใหม่ๆว่าน่าจะเป็นคนนี้ที่จะมารับบทแต่ละแต่ละอัน
ครับทำไมถึงคิดว่าแต่ละคนเหมาะกับบทตัวเองครับ
จริงผมผมนี่จะเหมือนจริงๆอ่านพอพออ่านบทพี่เดชนะครับมันก็นึกใช่ไหมครับว่าใครจะมาเล่น แล้วก็โอเคมันก็มีเรื่อง character ว่าตรงกันไม่ตรงกันแบบอันนี้ตรงไหนมันพอจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยครับผมว่านั้นเป็นความ เป็นการทำหนังทั่วไปนะหมายถึงว่าสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วครับ
ครับ
แต่ว่าผมว่าสิ่งสำคัญก็คือผมผมผมชอบเขาครับ <laughs> ชอบแบบว่าไม่มีเหตุผลชอบนักแสดงสามคนนี้
ครับผม
นะฮะก็รู้สึกว่าเออเฮ้ย อยากอยากถ่ายหนังด้วยกับกับอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะกับคนเนี้ยนะฮะแล้ว
แต่บังเอิญบทมันก็คือก็ก็ก็ตรงด้วย
ใช่หรือหรือหรือถ้ามันจะหรือถ้ามันจะไม่ตรงอะไรนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ช่วยๆกันลองทำตัวละครขึ้นมาดูซิอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ผมผมว่ามันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นมากกว่าครับครับ
มีมีการปรับปรับบทให้ให้ให้เหมาะกับ character ไหมครับเหมาะกับผู้แสดงไหมฮะ
จริงๆเรียกว่าอย่างนี้มากกว่าฮะเอิ่ม การเลือกนักแสดงที่เรารู้ตั้งแต่ต้นว่าเขาไม่ใช่แค่ดาราแต่มาแต่เขาเป็นนักแสดงที่ทุ่มเทกับงานเนี่ยหมายความว่าเรารู้ว่าเวลาเราทำงานกับเขาเราสามารถ work จากบทให้มาสู่การเป็น character ได้อย่างเข้มข้นยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นไอ้การปรับเปลี่ยนหรืออะไรต่างๆนานาเพื่อให้มันเข้าไปถึงเนื้อถึงตัวเขาอะ มันก็เป็นเรื่องที่ปกติในการทำหนังอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกอะผมว่าโดมเขาชอบ นักแสดงทั้งสามคนเนี้ยไม่ใช่ว่าหน้าตาดีหรือหรืออะไรหรอกแต่ว่าเรารู้ว่านี่คือคนที่ทุ่มเทกับ กับกับการทำงานกับการการแสดงแล้วก็ด้วยบทที่เขียนเนี่ยมันต้องการความทุ่มเทจริงๆด้วยเพราะว่ามันจะต้องไปฝึก skill ของการทำอาหาร
ครับผม
แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับโลกของอาหารเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเป็นจริงๆเลย
ใช่ใช่ใช่
มีการการฝึกมีการเวิร์กช็อปกันนานแค่ไหนฮะก่อนที่จะถ่าย
โอ้สามสี่เดือนเนาะ
หน้า